สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่าครับพี่น้อง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อสวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานนะครับ ในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวกับซุปอ่าหน่อไม้นะครับ ใส่ในงาขั่วนะครับแล้วก็มีผักหลายอย่างนะครับ พี่น้องเบิ่งซุปหน่อไม้ตาแซ่บตาแซ่บหอมในงาห่วยๆอยู่พี่น้องพุ่นนะครับ มีบักอั่นเขียใส่บักเขือตอแหลนำนะครับเบิ่งซุปหน่อไม้ซุปเองกินเฮ็ดเองหน่อไม้ยายอั่นห่อยายเฮ็ดใส่ถุงไว้นะครับ เอาไว้ได้กินเป็นปีสองปี ผักก็สิมีส้มผักนะครับ พี่น้องส้มผักยังกินได้อยู่นะครับบ่ส้มแรงเกินไป อืมแซ่บแล้วก็กะหล่ำเออผักกาดแม่นบ่ผักกาดห่อเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บักเขือตอแหลนะครับอืมหลายอย่างหลายแนวมี <laughs> ข้าวเหนียวก็มีทอดไข่ก็มีทอดไข่แต่มื้อคืนนี่พี่น้องก็เลยห่อไว้มันข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวใหม่นะครับ มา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 พี่น้องบ่หลายใหญ่ห่างกินอย่างเดียว มาแซ่บนำกันเด้อครับเด้ออืมแซ่บอืมคนอิหยังมาเฮ็ดแซ่บแท้พี่น้องเอ้ยญ้องเจ้าของก่อนบ่มีผู้ญ้องเนาะฝากพี่น้องติดตามทางแฟนเพจนำแหน่เด้อครับเด้อแฟนเพจทาง Facebook นะครับ คือนี่เลย กินไปคุยไปเลยพี่น้องครับอืมยายเฮ็ดมาให้ตั้งแต่เปิดเทอมมิถุนาพู้นพี่น้องมิถุนาปีที่แล้วเดะบ่แม่นปีนี้เดะปีนี้บ่ทันฮอด เฮ็ดอัดใส่ถุงไว้นะครับ ได้เป็นปีสองปีพู้นล่ะ แต่ว่าต้องเอามาต้ม น้ำมันก่อน ต้มออกก่อน บางทีมันก็สิขมหรือส้มจักหน่อยนะครับ เราต้องต้มน้ำมันออกจักน้ำสองน้ำจั่งต้มใส่น้ำยานาง แซ่บหลาย ได้สูตรมาจากแม่จากยาย ซุปหน่อไม้ ครับ กลับบ้านยามใดแต่กี้พี่น้อง ให้แต่ยายซุปให้กิน แซ่บ กินซุปหน่อไม้แล้วกินข้าวหลายพี่น้อง ผักมื้อนี้มันแนวเข้ากันเนาะ พากันได้หยังกินเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ส้มผักก็แซ่บ สุดยอดอีหลีว่ะพี่น้อง เนาะเชื่อว่า เป็นอาหารของคนอีสานอีกอย่างหนึ่งที่คนอีสานมักแรงบ่แพ้ส้มตำ แม่นบ่ครับ มันแซ่บแท้เดะเนาะ แซ่บหลายพี่น้อง มื้อคืนนี้กินข้าวกับตำบักถั่วทอดไข่ วันหยุดครับมื้อนี้ ใช้ชีวิต ยี่สิบสอง ปีให้คุ้มพี่น้อง ที่ยี่สิบสามแล้ว <laughs> ที่อายุ ยี่สิบสาม วันที่ สามสิบ มกราคมพอดี เราเกิดต้นปีนะครับ บางคนหมู่เราเพิ่งสิยี่สิบสองเมื่อเดือนธันวาแต่เจ้าของสิยี่สิบสามแล้ว เพราะว่าเขาเกิดปลายปี แต่ว่าของพ.ศ.เดียวกันนะครับ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บ เฮ็ดบ่เบิดเด้นี่ครับ เหลืออีกอยู่ครึ่งหนึ่ง อาจได้ถุงน้อยๆเท่าอิหยัง แต่ว่าพอมาเฮ็ดกินได้หลายครับ มื้อนี้ก็เป็นวันเด็กเนาะ วันเด็กแห่งชาติ หลายครอบครัวก็พาลูกๆนะครับ พาเด็กน้อยไปเที่ยวเนาะพี่น้อง ไปเที่ยวงานวันเด็กพาลูกไป เพราะว่าทั่วประเทศล่ะพี่น้อง จัดงานวันเด็กมื้อนี้ สถานที่ราชการจัดแล้วเมื่อวานนี้ มื้อนี้เป็นหน่วยงานหลัก ตามมหาลัยนะครับ อากาศหนาวเริ่มสิมาแล้วครับ ได้ยินข่าวว่า อุณหภูมิสิลดลงอีก สามถึงหก องศาเลย เตรียมตัวไว้แหน่เด้อพี่น้อง ปรับอุณหภูมิไว้ บ่ซั้น เสี่ยงต่อการบ่สบาย ป่วย ผู้ใดบ่ค่อยแข็งแรงปานใดนะครับ อันตรายจักหน่อย ยาก หนาว ไข้มาแล้วมันยากพี่น้อง ยากไปโรงบอกโรงบาล ลำบาก ยามหนาวแฮ่ง ยากเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปไสมาไสนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อ สำหรับ พี่น้องผู้ที่ติดตามช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ บ่ว่าสิเฮ็ดหยังพี่น้องก็อยู่ เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับเนาะ คอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อพี่น้อง พี่น้องหลายคนอาจสิสงสัยว่า เป็นหยังช่วงนี้เนาะคือบ่ค่อยออนสด เพราะว่า ปัญหาหลักคือ เน็ตครับพี่น้อง เน็ตหอช้า ช้าแรงอีหลีครับ เน็ตอยู่บ้านเรายังเร็วกว่า จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง <laughs> ก็โดนโดนจั่งอาทิตย์หนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ จั่งแพ้พะ เอ่อ จั่งออนสดเที่ยหนึ่ง โดนโดน พอเน็ตใช้บ่ได้อีนี่ ขี้ร้ายแรงพี่น้อง ตอนนี้สันนิษฐานว่าเจ้าของหอลดความเร็วเน็ตรึใดบุ คันซั้นบ่ช้าปานนี้ครับ ว่าสิกินให้มันเบิดบ่ไหวซ้ำ <laughs> อือฮึ <laughs> คิดพ้อ พี่น้องมาคอมเมนต์ว่า เจ้ารู้บ่ว่า อั่น เจ้าคือ อั่น หน้าคือ อั่น อิหยังเกาะ แคน เดอะสตาร์ ว่าซั้นว่า <laughs> คือตรงใดล่ะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเนาะก็เคยเว้าอยู่ อ่า ญาติเนาะ ก็เคยเว้าอยู่ อิ่มแล้วครับ โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องอีกเที่ยหนึ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ให้การติดตามช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับ ก็จั่งใดก็รอคุยกันในช่วงต่อไปนะครับพี่น้องหรือว่าคุยกันทางคอมเมนต์นะครับเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ